เจริญพรคุณนัทนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนเนาะวันนี้พูดถึงเรื่องหนี้สินนะครับอะไรคือหนี้ในทางศาสนานะครับ
อืม
หนี้อาจจะไม่ได้หมายถึงหนี้ที่เป็นตัวเงินโดยตรงเนาะแต่ลองฟังดูก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตอุปคันมะกรังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ครับ ครับ ดูพระสูตร ที่ น่าสนใจนะฮะ ปึ๊บ ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะ อิณสูตรว่าด้วยความเป็นหนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายความยากจนเป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลกหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายคนจนเข็ญใจยากไร้ย่อมกู้หนี้ แม้การกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายคนยากจนเข็ญใจครั้นกู้หนี้แล้วย่อมใช้ดอกแม้การใช้ดอกก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายคนเข็ญใจยากไร้ครั้นใช้ดอกแล้ว ไม่ให้ดอกเบี้ยตามกำหนดเวลา พวกเจ้าหนี้ย่อมตามทวง แม้การตามทวงก็เป็น ทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายคนจนเข็ญใจยากไร้เมื่อถูกเจ้าหนี้ทวง <coughs> ยังไม่ให้ พวกเจ้าหนี้ย่อมติดตามแม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก อย่างนั้นพระพุทธเจ้าค่ะ ภิกษุหลาย คนจนเข็ญใจยากไร้ถูกเจ้าหนี้ติดตามทัน ยังไม่ทันให้พวกเจ้าหนี้ย่อมจองจำเขา แม้การจองจำก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก อย่างนั้นพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายแม้ความยากจนก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก แม้การกู้หนี้ก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก แม้การใช้ดอกก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก แม้การถูกทวงก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก แม้การถูกติดตามก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก แม้การถูกจองจำก็เป็นทุกข์ของกามโภคีบุคคลในโลก ด้วยประการฉะนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายบุคคลบางคนก็ฉันนั้นเหมือนกันแลไม่มีศรัทธาในกุศลธรรมไม่มีหิริในกุศลธรรมไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรมไม่มีวิริยะในกุศลธรรมไม่มีปัญญาในกุศลธรรม บุคคลนี้ เราเรียกว่าเป็นคนจนเข็ญใจยากไร้ในอริยวินัย ภิกษุทั้งหลายบุคคลนั้นนั่นแลเป็นคนจนเข็ญใจยากไร้ เมื่อไม่มีศรัทธาในกุศลธรรมเมื่อไม่มีหิริในกุศลธรรมเมื่อไม่มีโอตตัปปะในกุศลธรรมไม่มีวิริยะในกุศลธรรม เมื่อไม่มีปัญญาในกุศลธรรมย่อมประพฤติกายทุจริต ประพฤติวจีสุจริต ประพฤติมโนสุจริต เรากล่าวว่าการประพฤติทุจริตเช่นนั้นเช่นนี้ของเขาเป็นการกู้หนี้ เพราะการปกปิดกายทุจริตเป็นเหตุ เขาจึงตั้งความปรารถนาอันชั่วว่า ขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย ดำริว่าขอชนเหล่าอื่นอย่า รู้เราเลย ขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย พยายามด้วยกายว่า ขอชนเหล่าอื่น อย่ารู้เราเลย เพราะการปกปิดวจีทุจริตเป็นเหตุ เขาจึงตั้งความปรารถนา อันชั่วเป็นต้น เพราะการปกปิดมโนจริตเป็นเหตุเขาจึงตั้งความปรารถนาอันชั่วว่า ขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย ดำริว่าขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย พูดว่าขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย พยายามด้วยกายว่าขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลย เรากล่าวว่าการปกปิด ทุจริตเป็นเหตุนั้นเป็นการใช้ดอก เพื่อนพรหมจารีผู้มีศีลเป็นที่รัก ได้กล่าวกับบุคคลนั้นอย่างนี้ว่า ผู้มีอายุ นี้เป็นผู้ทำอย่างนี้ เป็นผู้ประพฤติอย่างนี้ เรากล่าวว่าการถูกว่ากล่าวเช่นนี้ของเขาเป็นการทวงหนี้ บาปอกุศลวิตกที่ประกอบด้วยวิปฏิสารคือความร้อนใจ ย่อมครอบงำบุคคลนั้นผู้ไปสู่ป่าไปสู่โคนไม้ไปสู่เรือนว่าง เรากล่าวว่าการถูกบาปอกุศลวิตกครอบงำเช่นนี้ของเขาเป็นการถูกติดตาม ภิกษุทั้งหลายบุคคลนั้นนั่นแลเป็นคนจนเข็ญใจยากไร้ครั้นประพฤติ กายทุจริต ประพฤติวจีทุจริตและประพฤติมโนทุจริตหลังจากตายแล้วย่อมถูกจองจำในเรือนจำคือนรก หรือในเรือนจำคือกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ภิกษุทั้งหลายเราไม่เห็นเรือนจำอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ร้ายกาจอย่างนี้เป็นทุกข์อย่างนี้ และทำอันตรายแก่บุคคล แก่การบรรลุนิพพานซึ่งเป็นแดนเกษมจากโยคะอันยอดเยี่ยมอย่างนี้ เหมือนเรือนจำคือนรก หรือเรือนจำคือกำหนดสัตว์เดรัจฉานนี้เลย ความยากจนและการกู้หนี้เราเรียกว่าทุกข์ในโลก ความจนเมื่อกู้คนจนเมื่อกู้หนี้ใช้สอยอยู่ย่อมเดือดร้อนเพราะการไม่ใช้คืนนั้น พวกเจ้าหนี้จึงติดตามเขาเขาย่อม เข้าถึงการถูกจองจำ การถูกจองจำนั้นแลเป็นทุกข์ของหมู่ชนผู้ปรารถนากาม ในอริยวินัยก็เช่นเดียวกัน ผู้ใดไม่มีศรัทธาไม่มีหิริไม่มีโอตตัปปะ พอกพูนบาปกรรมทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ปรารถนาว่าชนทั้งหลายอย่ารู้จักเรา ผู้นั้นย่อมดิ้นรนพอกพูนบาปกรรมทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ ในที่นั้นบ่อยๆเขาผู้มีบาปกรรมมีปัญญาทรามรู้การทำชั่วของตนอยู่เป็นคนจน กู้หนี้ใช้สอยอยู่ย่อมเดือดร้อน ลำดับนั้นความดำริเกิด แต่วิปฏิสารก่อทุกข์ทางใจ ย่อมติดตามเขาทั้งในบ้านหรือในป่า เขาผู้มีบาปกรรมมีปัญญาทราม รู้การทำชั่วของตนอยู่ย่อมไปสู่กำเนิดสัตว์เดรัจฉาน หรือถูกจองจำในนรก ส่วนนักปราชญ์ผู้ทำจิตให้เลื่อมใสในทานด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายที่ได้มาโดยชอบธรรม ย่อมพ้นจากการจองจำที่เป็นทุกข์นั้น เขาเป็นผู้ถือชัยชนะในประโยชน์ทั้งสอง ของผู้มีศรัทธาอยู่ครองเรือน คือประโยชน์เกื้อกูลในภพนี้และสุขในภพหน้า บุญคือการบริจาคของคฤหัสถ์นั้น ย่อมพอกพูนอันหนึ่ง ผู้ใดมีศรัทธาตั้งมั่นในอริยวินัยมีจิตประกอบด้วยหิริมีโอตตัปปะมีปัญญาและสำรวมในศีล เราเรียกผู้นั้นว่า ผู้มีชีวิต ในสุขเป็นสุขในอริยวินัย เขาได้สุขที่ไม่อิงอามิส อุเบกขาตั้งมั่นละนิวรณ์5ประการได้ ปรารถนาความเพียรเป็นนิจบรรลุฌานทั้งหลายมีเอกคตาจิตปรากฏมีปัญญารักษาตนมีสติ รู้ชัดเหตุนั้นตามความเป็นจริงในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวง จิตย่อมหลุดพ้นโดยชอบเพราะไม่ถือมั่นโดยสิ้นเชิง หากเขามีจิตหลุดพ้นโดยชอบเป็นผู้คงที่ ในธรรมเป็นที่สิ้นไปแห่งภวะสังโยชน์ มีญาณอย่างรู้ว่าวิมุตติของเราไม่กำเริบญาณนั้นแลเป็นญาณชั้นเยี่ยม ญาณนั้นแลเป็นสุขอันยอดเยี่ยม ญาณนั้นไม่มีความโศกปราศจากธุลี มีจิตเกษมสูงสุดกว่าความไม่มีหนี้ นะฮะ ก็ จบลงนะอันนี้ก็เป็น เนื้อหาที่พูดถึงการเป็นหนี้พระเจ้าเปรียบเทียบเรื่องการเป็นหนี้การ ประสบความทุกข์ประการต่างๆเนี่ย จากการมีหนี้ เปรียบกับคนชั่วเนาะ เวลาทำความชั่วใช่ไหมครับ ก็เหมือนการสร้างหนี้นะเริ่มต้นจากการยากจนนะยากจนในทางธรรมก็คือไม่มีคุณงามความดีในใจ พอไม่มีคุณงามความดีในใจก็เลยทำความชั่วการทำความชั่วก็เป็นการอะไรฮะ การกู้หนี้ เป็นการสร้างหนี้ หลังจากนั้นก็พยายามปกปิดใช่ไหม ปกปิดก็คือ เป็นการใช้ดอก แล้วก็ใจไม่สงบ ไปไหนก็ไม่มีสุขเนาะ อ๋อไม่ใช่ ถูกทวงนะถูกเตือนถูกเตือนถูกตักเตือนถูกว่ากล่าวก็เป็นการ ถูกทวงหนี้ และจิตใจที่เร่าร้อนไม่สงบ ไม่ว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะ ก็เป็นการถูก ติดตามตามตัวเนาะ แล้วต่อมาก็ไปนรกไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นต้นอันนี้เป็นการถูกจองจำเพราะหนี้สินตรงนั้นนะครับ และถ้าสามารถปลดเปลื้องหนี้ไม่มีหนี้สิน ไม่ยากจนเนี่ย แล้วฝึกตัวเองอย่างดีก็ สามารถบรรลุ ถึงพระนิพพานได้ โดยลำดับ นะก็ต้องฝึกฝนตัวเองกันไป นะครับคุณนัทมีอะไรเสริมมีอะไรถามไหม
มีบทหนึ่งที่เหมือนพูดซ้ำๆกันนี่มา ลงมาหน่อยว่าหลวงพี่อีกนิดนึง อีกนิดนะครับลงมาครับ ทำไม ลงอีกครับลง
อันนี้จบแล้วนะมีอะไรเอ่ย
อ๋อ เป็นอีกบทหนึ่งที่เหมือนพูดซ้ำๆกันทั้งช่วงประโยคเลยครับแต่อันเนี้ยอาจจะไม่เข้าใจ
อันไหนเอ่ย อันไหนเอ่ยเป็นบทอันนี้เป็นบทตอนท้ายแล้วนะ
อืม
แต่ว่าเข้าใจว่าบทนี้หรือเปล่าที่ว่าอย่ารู้เราเลยเนี่ย
อ่าใช่ครับเอออย่าขออย่า
โอเค
ขอชนเหล่าอื่นอย่ารู้เราเลยนี่คือหมายความว่าอะไรครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันมี3ตอนนะแล้วมันตัดไปตอนหนึ่ง ก็คือ
อ๋อ
เพราะทำชั่วทางกายเช่นฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เราพูดในกามใช่ไหม แล้ว
ครับ
เฮ้ยอย่ารู้ว่าเราทำอ่ะ
อ๋อ
ทีนี้ ทางวาจาอันนี้มันที่ต่างคือวจีทุจริต วาจาคือพูดปดพูดคำหยาบพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อคือพูดจาไม่ดี เขาก็ตั้งความปรารถนาอันชั่วว่าเฮ้ยคนอื่นอย่ารู้นะ แล้วก็คิด
อ๋อ
อันนี้ดำริแปลว่าคิดหลังจากนั้นก็พูด ว่าเฮ้ยเขาอย่ารู้เลย แล้วก็พยายามด้วยกายวาจาคือหาช่องทางในการปกปิด อันสุดท้ายคือตัวเองคิดชั่ว
อืม คิดพูดการ
คิดโลภมาก คิดพยาบาทปองร้ายเขาหรือมีความเห็นผิด มีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมเนี่ยเห็นชั่วเป็นดีเห็นขี้เป็นเจ้านะเห็นกงจักเป็นดอกบัวอะไรเงี้ย คือมีความคิดเห็นที่ผิดอย่างเงี้ย ก็ตั้งความปรารถนาว่าคือมีความอยากให้คนอื่นอย่ารู้ว่าเราคิดแบบนี้
อืม
แล้วก็ดำริคือความคิดคิดว่าขอให้คนอื่นอย่ารู้พูดว่า ขอคนอื่นอย่ารู้และพยายามปกปิดด้วยทางกายด้วยประการต่างๆเนาะ มีการหลบหน้าหลบตาเป็นต้นเนี่ย ครับไม่พูดไม่คุย ไม่แตะเรื่องนั้นเลยเนี่ย
อืมครับ
คนอื่นก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดเรื่องนี้ เก็บงำไว้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
อืม
โอเคครับซ้ำๆกันเนี่ยคล้ายๆกันใช่ไหมต่างกันนิดนึง
โอเคครับ ใช่ครับแต่มันต่างกันนิดนึงอ๋อโอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้ปฏิบัติธรรมกันสัก7 นาทีเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ตอนนี้ใกล้จะ6 โมงละ7 นาที อุทิศส่วนกุศลอิทังโน ปุญญภาคัง <coughs> สัพพสตานัง เทมะ ข้าพเจ้า ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆองค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเถิดสาธุ Complete ครับ